วันที่ 23 กันยาปี 2009 ที่บริษัทสาขาสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน ไอ้บริษัทเนี้ยมันเป็นบริษัทที่ทำหน้าที่ขนส่งเงินแล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยของเงิน คือวันนั้นน่ะมีพนักงานคนหนึ่งเขาชื่อออสการ์เขาก็นั่งอยู่ในสำนักงานนี่แหละทำหน้าที่ตามปกตินับเงินอยู่กับเพื่อนร่วมงาน ต้องบอกก่อนว่าไอ้ตึกเนี้ยเป็นตึก 6 ชั้น ออสการ์อยู่ชั้น 6 นั่งนับเงินชิวๆอยู่ แล้ว ห้องนิรภัยหรือห้องเก็บเงินเนี่ยอยู่ชั้น 2 ตอนนั้น 5:15 น.ออสการ์ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากข้างนอก ตอนแรกก็ไม่เอะใจอะไร เขาก็นึกว่าเสียงรถบรรทุกจากข้างนอกอ่ะ คือรถบรรทุกขนเงินก็ขนเข้ามาเป็นกิจวัตรอยู่แล้วไง มันก็ไม่น่ามีอะไรแปลก นี่ที่มันดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนในห้องก็เลยแซวกัน เราโดนปล้นเปล่าวะ เสียงมันอาจจะดังมาจากไอ้หลังคากระจกข้างบนก็ได้ มันอาจจะมีโจรโรยตัวลงมาจากตรงนั้นก็ได้ แล้วก็มาปล้นเรา ออสการ์ก็แบบแปลกเว้ย สั่งเพื่อนปิดเครื่องนับเงินแป๊บหนึ่งให้มันเงียบๆก่อน แล้วเขาก็เดินออกไปนอกห้องเพื่อไปดูว่าเสียงอะไรกันแน่ เขาก็เดินผ่านประตูเหล็กนิรภัยอันนึง เดินผ่านประตูธรรมดาอันนึง เดินผ่านประตูกระจกกันกระสุนอันนึง ชะเง้อหน้าออกไปมอง ภาพที่เขาเห็นคือเศษกระจกกระจายเต็มพื้น เงยหน้าขึ้นไปมองข้างบนตรงที่มันเป็นหลังคากระจก เขาเห็นว่ามันกระจกแตก แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์บินอยู่ข้างบน มีบันไดค่อยๆหย่อนลงมาจากรู มีผู้ชายใส่ชุดดำ สวมหมวกกันน็อกสีดำ อาวุธครบมือ ค่อยๆไต่ลงมาไต่ลงมา ชิบหายละ กูโดนปล้น เขาก็ตะโกนบอกเพื่อน เราโดนปล้น เพื่อนตะโกนกลับมา อ้ำเปล่า ออสการ์ก็เลยรีบวิ่งไปกดสัญญาณเตือนภัย ปับ กระดิ่งดัง ทีนี้ทุกคนก็เลยวิ่งกลับเข้าไปในห้องนิรภัยที่ตัวเองอยู่ครับ ล็อกประตูกระจกกันกระสุน ล็อกประตูธรรมดา แล้วก็ล็อกไอ้ประตูเหล็กนิรภัยอันหนาๆอันนึง เสร็จแล้วเอาไอ้เงินที่นับไว้เนี่ยขนขึ้นลิฟต์ที่อยู่ในห้องนั่นแหละ แล้วก็ส่งไอ้เงินก้อนนั้นน่ะลงไปที่ชั้น2ที่เป็นห้องเซฟ ห้องนิรภัย ส่วนไอ้เงินที่เหลืออยู่ในห้องที่ยังนับไม่หมด หรือว่าขนไปไม่หมด ก็เอาใส่ลูกกรงที่อยู่ในห้องนั่นแหละ แล้วก็ standby รอ เพราะว่ากฎของบริษัทเนี่ยคือถ้าเกิดอะไรก็ตามแต่ให้พนักงานอะ standby รออยู่ในห้องนั้น จนกว่าตำรวจจะมา เพราะว่าไอ้กระจกกันกระสุนเอยประตูธรรมดาประตูเหล็กเอยเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ยื้อเวลาได้นานพอสมควร และมันควรจะนานพอที่ตำรวจจะมา ทีนี้พอบริษัทโดนปล้น สัญญาณเตือนภัยดังปุ๊บมันก็ไป notify ที่หัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยที่กำลังนอนอยู่ชื่อโจฮาน โทรศัพท์ดังปุ๊บฮัลโหล เราโดนปล้นอ๋อโอเคตำรวจก็กำลังมาแล้วแหละระหว่างนั้น เขาก็เลยหยิบโน้ตบุ๊กแล้วก็วิ่งไปที่บริษัท ภาพที่เขาคาดหวังจะเห็นก็คือเหมือนในหนังที่เราคุ้นเคยกันนะ หลังซีนสัญญาณนิรภัยดังปุ๊บตำรวจจากที่ไหนไม่รู้ขับมาล้อมธนาคาร ลงมาจากรถเอาปืนจ่อไปที่ธนาคาร เสร็จแล้วก็มีรถหน่วยสวาทขับมาประตูหลังเปิดหน่วยสวาทอาวุธครบมือเสื้อเกราะแน่น วิ่งลงมาจากรถ แล้วก็เป็นตัดไปอีกซีนหนึ่งที่มีฮอบินรอบๆธนาคาร อันนี้คือภาพที่เราคุ้นเคย และนี่ก็คือภาพที่โจฮานคาดหวังที่จะเห็น แต่ภาพที่โจฮันเห็นตอนที่เขาไปถึงบริษัท คือรถตำรวจคันเดียว สายสืบ2คน เขาแบบ เดี๋ยวนะ มัน ผิดความคาดหวังไปนิดนึงว่ะ เขาก็เดินไปถามตำรวจคุณตำรวจครับ นี่มันเกิดการปล้นนะครับทำไมมีแค่คุณนะ อ๋อกำลังเสริมมาไม่ได้ครับ ทำไมมาไม่ได้อะ มีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้ครับ เอาตะปูเรือใบไปโรยขวางถนนไว้ รถตำรวจเข้าไม่ได้ ถนนมีเส้นเดียวเหรอคุณ มันโรยทุกเส้นไงคุณ คือถนน5เส้นที่เชื่อมกับบริษัทเนี่ยถูกตะปูเรือใบโรยล้อมไปหมดเลย ทุกเส้น โจฮันก็เลยเงยหน้าขึ้นไปมองข้างบน มีเฮลิคอปเตอร์บินวนอยู่ คุณตำรวจ นั่นหอเราปะ ไม่ใช่ครับ นั่นหอคนร้ายครับ เอ้า แล้วหอเราอะคุณตำรวจเอาหอเราขึ้นไม่ได้ครับทำไมขึ้นไม่ได้อะมีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้ครับ เอาระเบิดไปติดหอเรา หอตำรวจโดนเอาระเบิดติด แหมกูละเหลือเชื่อจริงๆ โจฮันรู้ทันทีครับ โอเค นี่มัน professional โทรหาออสการ์ที่อยู่ในตึก อัปเดตความคืบหน้า ตำรวจมาแล้วคันหนึ่ง ออสการ์ก็ด่ากลับเลยครับ เอามาทำไมตำรวจแค่2คน ปืนพกอันเท่ากล้วย โจรมี AK-47 ยังด่าไม่ทันเสร็จครับ เสียงระเบิดดังตุ้ม สัญญาณโทรศัพท์ตัด คนร้ายพยายามระเบิดห้องนิรภัยเข้ามา ออสการ์ที่อยู่ในตึก เงินก็ไม่ใช่เงินกู ชีวิตก็ของกู เอาวะ เปิดประตูที่อยู่ในห้องนิรภัยนั่นแหละ เป็นประตูฉุกเฉินไว้หนีโดยเฉพาะ แล้วก็พาทุกคนที่อยู่ในตึกนั้นหนีออกมา ไม่มีใครอยู่เฝ้าเงินละ ตำรวจเริ่มทยอยมาละ แล้วก็ตั้งศูนย์บัญชาการอยู่ห่างๆ โจฮันก็ไปประสานงานกับตำรวจ หยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมา แล้วก็เปิดภาพวงจรปิดในบริษัทให้ตำรวจดู เขาก็เช็คละ โอเค ที่ทางเข้าทางออกไม่มีระเบิด แล้วก็ขึ้นไปดูภาพวงจรปิดที่อยู่ข้างใน คนร้ายพังประตูเข้ามาแล้ว เอาปืนกวาดดูห้อง ข้างในไม่มีคน คนร้ายก็เลยเริ่มเอาเลื่อยเนี่ย เลื่อยกรงเหล็กแล้วก็เริ่มขนเงินกัน ผ่านไป 30 นาที คนร้ายก็ออกจากห้องนิรภัยพร้อมเงินสดเต็มกระเป๋า แล้วก็ขึ้นไปบนดาดฟ้า เฮลิคอปเตอร์ลงมารับ แล้วก็บินจากไปหน้าตาเฉย ตำรวจก็ได้แต่มอง พอคนร้ายไปแล้วปุ๊บ แล้วเขาก็เช็คแล้วว่าด้านหน้าเนี่ยไม่มีระเบิดติดอยู่ ทางสะดวกให้หน่วยสวาทพังเข้าไปได้ เบื้องหลังของไอ้ภาพนี้คือโจฮันเนี่ยไปกระซิบกับผู้บังคับบัญชาตำรวจว่า คุณตำรวจครับ ว่าไงครับ ประตูไม่ได้ล็อกครับ พอตำรวจพังเข้าไปปุ๊บ ก็เข้าไปที่ตู้เซฟที่อยู่ชั้น2ทุกคนก็หลบอยู่ในนั้นปลอดภัยดี เงินในชั้น2ไม่หาย ย้อนกลับไปก่อนการปล้นไม่กี่ชั่วโมงครับ ตอนนั้น 2:55 นายโกรันโบโจวิกครับ เขาเป็นหัวโจกการปล้นครั้งนี้ เรียกเขาว่านายเอแล้วกันอะ เอเนี่ยเป็นหัวโจกการปล้นครั้งนี้ เขาก็โทร check in กับเพื่อนเขาครับ ด้วยโทรศัพท์เติมเงินนั่นแหละ ว่าทุกคน standby พร้อมไหม ตัวละครหลักๆอีก2คนครับ คนหนึ่งชื่อเนมันจาอาลิกขอเรียกนายบีแล้วกัน ไอ้บีเนี่ย standby รออยู่ที่ที่จอดฮอตำรวจ ส่วนอีกคนคืออเล็กซานเดอร์เอริกสันเรียกนายซีแล้วกัน ไอ้ซีก็รออยู่ที่เฮลิคอปเตอร์ของตัวเอง พอประมาณ 4:30 ไอ้บีเนี่ยก็เข้าไปในที่จอดฮอตำรวจ สวมไอ้โม่งสวมถุงมือสีดำ เอาระเบิดเข้าไปติดแล้วก็กดให้ไฟ LED มันกระพริบ แล้วก็เดินออกมาหน้าตาเฉย วิ่งหนีเข้าไปในป่า ถอดถุงมือออก ถอดไอ้โม่งออก เอาน้ำมันราดจุดไฟเผา แล้วก็เดินออกไปหน้าตาเฉย ส่วนไอ้ซีก็เอาเฮลิคอปเตอร์เนี่ยบินไปหานายเอซึ่งตอนนั้นน่ะเอก็อยู่กับเพื่อนร่วมทีมอีก 2-3 คนอยู่ละ ทุกคนก็ขนของขึ้นหอกัน ไอ้ของที่ว่าก็มีทั้งบันได ทั้งค้อนปอน ทั้งเลื่อยไฟฟ้า ทั้งระเบิดไดนาไมต์ทั้งไนเตรตทั้งกระป๋องโค้กเปล่า แล้วก็กระเป๋าขนเงิน พอขนของขึ้นเรียบร้อยปุ๊บ หอก็บินไปที่บริษัท พอถึงดาดฟ้าปุ๊บทุกคนก็ขนของลง หอก็บินขึ้นแล้วก็บินวนรออยู่รอบๆ คนร้ายก็เอาค้อนเนี่ยฟาดกระจกหลังคาแตก เอาบันไดไต่ลงมาปุ๊บ ไอ้จังหวะที่เขาไต่บันไดลงมาเนี่ยก็คือจังหวะที่ออสการ์เห็นพอดี แล้วก็ไปกดสัญญาณนิรภัย พอทุกคนลงมาที่ชั้น 6 เรียบร้อย ทุกคนก็ไปล้อมไอ้ห้องที่ออสการ์อยู่นั่นแหละ ที่มันมีกระจกกันกระสุน ประตูธรรมดา ประตูเหล็กนิรภัย แล้วก็กรงเหล็ก แล้วก็เงิน เขาก็อุปกรณ์พร้อมอยู่แล้ว เขาเอาไดนาไมต์ติดที่กระจกกันกระสุนครับ จุดระเบิดตุ้มกระจกแตก เอาค้อนปอนฟาด ประตูธรรมดา ประตูธรรมดาพัง ตอนนี้เหลือแค่ประตูเหล็กอันใหญ่ละ เขาเอากระป๋องโค้กใส่ไนเตรตเข้าไปแล้วเอาไปติดที่ประตูแล้วก็จุดไฟทำอย่างนั้น3รอบ ประตูเหล็กอันใหญ่ก็พัง พอทุกคนพังเข้ามาได้เอาปืนกวาดดูรอบห้อง ออสการ์ไม่อยู่แล้วไม่มีใครอยู่ข้างใน เขาก็หยิบเลื่อยไฟฟ้าขึ้นมาแล้วก็เลื่อยกรงขนเงินใส่กระเป๋า แล้วก็หอบเงินออกไป ใช้เวลาทั้งหมดทั้งมวล30 นาที ไอ้ระหว่างขนเงินขึ้นหอมีประเด็นครับ มีคนสะดุดเลือดออก แต่ทุกอย่างก็ยังดำเนินการต่อทุกคนก็ขึ้นฮอ แล้วฮอก็บินออกไป โดยที่ตำรวจทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ไม่มีใครบินตามด้วย เอก็ขับฮอเนี่ยไปปล่อยเพื่อนลง แล้วก็เอาฮอเนี่ยไปจอดทิ้งไว้กลางป่า โอเค อันนี้คือภาพรวมของการปล้นคำถามคือ อันนี้ perfect crime หรือเปล่าเนี่ยคำตอบคือไม่ครับ ย้อนไปก่อนหน้านั้น 1 เดือนครับ สวีเดนเนี่ยได้รับการติดต่อจากทางเซอร์เบียว่าจะมีการปล้นนะ แล้วเขารู้ได้ไง คืองี้ เจ้าพ่อมาเฟียของสวีเดนเนี่ยย้ายไปอยู่เซอร์เบีย ตำรวจเซอร์เบียก็เลยคอยตามดักฟังคอยตาม track กลัวว่ามันจะก่อเหตุอะไรสักอย่าง ทีนี้ไอ้เจ้าพ่อคนนี้ก็ติดต่อกับนายเอซึ่งนายเอก็บอกแผนไปหมดเลยว่า อ๋อ เราจะมีการปล้นนะ และไอ้การปล้นครั้งนี้จะเกิดขึ้นที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่มีเงินสดเยอะมาก และการปล้นครั้งนี้ก็จะใช้เฮลิคอปเตอร์ ทางการเซอร์เบียได้ข้อมูลนี้มาปุ๊บก็เลยส่งให้สวีเดน สวีเดนก็โอเค เริ่มตามนายเอตั้งแต่ตอนนั้น ดักฟังโทรศัพท์ตามทั้ง GPS รถยนต์ตามทั้ง GPS มือถือ ส่งนอกเครื่องแบบไปคอยอยู่ใกล้ๆ ไอ้เอเนี่ยวันใกล้ๆเริ่มปฏิบัติการ เขาก็ไปคุยกับเพื่อนเขาครับ นัดรวมตัวกันที่สวนสาธารณะ คุยสรุปว่าโอเค ปฏิบัติการจะเป็นยังไงบ้าง แล้วไอ้คนที่วิ่งจ็อกกิ้งอยู่รอบๆ เดินจูงหมาอยู่รอบๆสวนสาธารณะตรงนั้นน่ะ ก็ตำรวจนอกเครื่องแบบทั้งนั้นนะ และหลักฐานก็เพียบเลยแต่ว่ามันยังไม่ได้เริ่มทำอะไรไงมันเป็นแค่แผนการเฉยๆตำรวจสวีเดนเขาก็เลย ยังไม่อยากจับกลัวมันหลุดได้กลัวมันดิ้นเขาก็เลยรอไปก่อนทีนี้ตัดภาพมาวันที่ปฏิบัติการครับหลักฐานวันนั้นเยอะมากไอตอนขนเงินขึ้นฮอกันอะมันมีคนร้ายคนหนึ่งเขาสะดุดแล้วเขาก็เป็นแผลเลือดออก ตำรวจก็ได้หลักฐานยืนยัน DNA จากไอเลือดตรงนี้อันหนึ่งละก็จับคนร้ายได้1คนละทีนี้ อีกอันหนึ่งก็คือจำไอบีได้ไหมไอบีสวมไอโม่งสวมถุงมือเข้าไปวางระเบิดแล้วก็เอาไอโม่งถุงมือไปถอดทิ้งไว้แล้วก็เผากลางป่า ประเด็นคือตอนเขาเผาเนี่ย ไฟมันลามชาวบ้านก็เลยเรียกดับเพลิง แล้วดับเพลิงก็มาพร้อมกับตำรวจ ดับเพลิงฉีดน้ำปุ๊บตำรวจมาถุงมือกับไอ้โม่งยังไม่ไหม้ โอเคหลักฐาน1อันละมาตัวในบีทีนี้ไอ้ระเบิดที่เอาไปติดฮอก็คือระเบิดปลอมตำรวจเขาก็มาดูลายนิ้วมือเต็มเลย ตอนทำระเบิดไม่ยอมใส่ถุงมือเสือกมาใส่ตอนเอาระเบิดมาติดตำรวจก็เลยได้หลักฐานมัดตัวในบีทีนี้ใน C อเล็กซานเดอร์คนขับฮอระหว่างการปล้นเนี่ยตอนนั้นใน C ให้เพื่อนเขาเนี่ยเอารถของเขาไปขับให้เกิดอุบัติเหตุครับเพื่อจะสร้างหลักฐานว่าเอ้ยตอนนั้นผมอยู่ตรงนี้ผมอุบัติเหตุรถยนต์อยู่ ผมไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับฮออันนั้นเลย ซึ่ง ไอตอนที่มันเอาฮอไปจอดไว้ในป่า เขาไม่ได้เผาครับเขาจอดทิ้งไว้เฉยๆเพราะฉะนั้นหลักฐานไม่ว่าจะเส้นผมยันหมออ้อยอยู่ครบหลักฐาน DNA อยู่ครบครับไม่ว่าจะเป็นที่ค้อนปอนไม่ว่าจะเป็นที่บันไดทีนี้ตัดมาที่นาย A ไอ้นาย A ที่บงการทุกอย่างเนี่ยโดนตำรวจตามมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไอ้วันปฏิบัติการที่ผมบอกว่าเขาโทรเช็คอินกับเพื่อนน่ะเขาใช้โทรศัพท์เติมเงินก็จริงมัน ระบุตัวตนไม่ได้ว่าเป็นของใครถึงมันจะ track location ได้ก็เถอะทีนี้ ไอ้ location ของไอ้โทรศัพท์เครื่องเนี้ยมันดันไปตรงกับไอ้ location ของโทรศัพท์ของนาย A ที่ตำรวจ track ไว้ คือนาย A มันพกโทรศัพท์ที่มันใช้ปกติทุกวันเนี่ยติดตัวมาด้วยแล้วก็โทรศัพท์เติมเงินที่ใช้เฉพาะการปล้นติดตัวมาด้วย มันพกมา2เครื่องแล้วเครื่องหนึ่งโดน track อีกเครื่องหนึ่ง track ได้ตำรวจก็เลยอ้าวอยู่ที่เดียวกันนี่หว่า เพราะฉะนั้นหลักฐานแน่นมากท้ายที่สุดโจร10คนก็ถูกจับครับแล้วก็โดนจำคุกจริงๆ7คนโดยที่จำคุกแค่1-7 ปีเท่านั้นเองโคตรน้อยบวกกับคุกสวีเดน คุณภาพดีมากบวกกับไอ้เงินก้อนเนี้ยก็ไม่มีใครหาเจอนะ7ล้านเหรียญสหรัฐหายแล้วก็หายไปเลย ไม่มีใครตามได้ ยังไงก็ตาม ไอ้การปล้นครั้งนี้มันถูกจารึกว่าเป็นประวัติศาสตร์เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นการปล้นที่ใช้เฮลิคอปเตอร์ในประเทศสวีเดน